HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิป HappyGachaDay นะ ในเกม King Arthur Legends Rise นะครับ เอ่อวันนี้ผมเก็บใบสุ่มมาได้อีกแล้วล่ะ อีก สามสิบสอง ใบนะครับ ใบสุ่มระดับสูงสีทองนะครับ แต่ในส่วนของเอ่อไอตัวเมอร์ลินอะ เมอร์ลินผมมี สาม ใบ แต่ผมว่าผมจะไม่สุ่มตู้เมอร์ลินต่อละนะครับ ไม่ใช้เพชรไม่ใช้อะไรละ ผมก็จะเก็บใบนี้ไว้เลยเพื่อมีตัวอื่นออกมานะครับ ถ้าเมอร์ลินไปเดี๋ยวเขาหักหลัง อาจเขาอาจจะสร้างตัวใหม่ก็ได้นะครับ ผมเก็บไว้เลยดีกว่า ผมขอสุ่มแต่ใบสีทองแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมเล่นมา สี่ วันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมสุ่มไปแล้วประมาณ สี่สิบ ใบ แล้วตอนนี้ได้มาอีก สามสิบสี่ ใบนะครับ แสดงว่าเกมเนี้ยเขาแจกมาประมาณ ประมาณ แปดสิบ ใบนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็ถือว่าแจกเยอะอยู่นะครับ เล่นมาได้ สี่ วัน อัตรานะครับ สีทองอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ สีฟ้าอยู่ที่ หนึ่งจุด เอ่อ สิบหกจุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็สีเขียวอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในตู้ธรรมดา เอ่อ ในตู้ ตู้สีทองธรรมดาเนี่ยมันจะมีเมอร์ลินอยู่ด้วยนะครับ แต่ก็ rate อยู่เท่ากับตัวอื่นนะครับ ก็มีโอกาสได้เมอร์ลินนะครับ นี่นะ รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะ เอ่อ ผมมีอยู่ สามสิบสอง แต่ว่าเขาจะการันตีให้อีก สามสิบสี่ ใบ ผมสุ่ม สามสิบสี่ ก็ได้ ก็เดี๋ยวถ้า ถ้าไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวผมใช้เพชรซื้ออีก สอง ใบนะครับ แต่ถ้ามันออกก่อนเนี่ย เขาจะบอกว่าถ้าเกิดว่าออกก่อนเนี่ย การันตีจะถูก reset นะครับ ให้กลายเป็น หกสิบ ครั้งนะครับ คือเขาการันตีที่ หกสิบ นะครับ ถ้าออกก่อนก็คือ reset เนาะ โอเค ครั้งที่หนึ่ง rate จุดหนึ่งหก หนึ่งจุดหก นะครับ กึ๊บ ไม่ได้ ฟ้าสอง อ่า เฟเดริกนะครับ อาเธอร์มา แต่อาเธอร์ผมมันเต็มละ <laughs> เจดริด เขียวนี่ skip เลยแล้วกัน โอเคนะครับ อาเธอร์กับเจดริดนะครับ เออ เฟเดริก เฟเดริก โอเค ต่อไป อือ อือ เรียบร้อย ยี่สิบ ครั้ง ไม่ ไม่จบที่การันตีแล้วนะ ครับนะฮะ โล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  โอ้โห เออ เอ่อกวินเนียใช่ไหม ชื่อกวิน กวินสักอย่างเนี่ย อ่า กวินนี กวินเนียนะครับ โอเค อ่า ได้อาวุธติดมาเป็นธาตุลมนะ แล้วก็ลิงก์กับอาเธอร์ได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูหน้าตู้ดิ คลิปจบเลย โอ้ ฟ้าสามนะครับ ทองหนึ่งอ่ะ ครั้งนี้โคตรดีอ่ะ โอเค กลับไปดูดิ นี่นะครับ เขาก็จะรีเซ็ตนะครับ ให้เหลือ ห้าสิบสาม ครั้งนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมได้กวิเนียนะครับ กวิเนีย นี่เนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย